อยู่กับเธอแล้วเหนื่อยกับความเรื่อยเปื่อยกับรักที่ลังเล หนึ่งจะเอาสองแตกอกเป็นสามใจมันช้ำจนจำเจ เจ็บจนชิ้นมันกินในหัวใจ ลึกเข้าไปกล่อนใจลงทุกที เจ็บจนใจล้ามาเป็นปี ก็ทน เจ็บไปเจ็บมาทุกวัน ก็เลยหมด หมดกำลังจะเสียใจไปกว่านี้ อยากจะมีใครก็เชิญได้เลยเต็มที่ จะให้ช้ำ ช้ำไปกว่านี้ ไม่มีทาง
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอโนชา กัลยาณี ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ทับแปด โรงเรียนชัยภูมิภักดีชุมพลค่ะ
สวยเลิศเป๊ะเวอร์